สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
โอเลกุน่าโซชานายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้ จอนนี่ อีแวนปะการังของเลสเตอร์ สมควรที่จะได้อยู่สวมชุดสีแดงของทีมในตอนนี้ กองหลังทีมชาติไอร์แลนด์เหนือเป็นเด็กปั้นของปีศาจแดง ก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่เมื่อปี สองพันหก แต่โดนปล่อยออกจากทีมในปี สองพันสิบห้า สมัยที่หลุยส์ฟันกาลคุมทีม โดยย้ายไปอยู่กับเวสต์บรอมวิชก่อนที่ปี สองพันสิบแปด จะย้ายไปอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้จนถึงปัจจุบัน ทั้งสองทีมเตรียมเจอกันในศึก เอฟ เอ คัพคืนวันอาทิตย์นี้ ซึ่งโซชาชี้ว่า อดีตแข้งรุ่นน้องควรจะได้สวมเสื้อยูไนเต็ดในเวลานี้ คุณรู้ไหมจอห์นนี่ อีแวนน่าจะเป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้อย่างแน่นอนที่สุด แต่บางครั้งฟุตบอลก็พาคุณไปอีกที่หนึ่งเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการบริหารเกิดขึ้น ผมมั่นใจว่าจอห์นนี่ อีแวนมีความรู้สึกถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเราก็รู้สึกถึงเขาเช่นกัน ดังนั้นมันน่ายินดีที่ได้เห็นเขาทำผลงานได้ดี แต่เราต้องเดินหน้ากันต่อ แน่นอนเด็กท้องถิ่น ผมเรียกพวกเขาว่าเด็กท้องถิ่น คุณรู้ว่าผมหมายถึงอะไร เราต้องการสร้างแข้งเยาวชนแบบนักเตะอย่างอีแวน อย่างที่คุณต้องการ ทั้งเมสันกรีนวูด สกอตต์แม็กโทมิเนและดีนเฮเดอร์สันและเด็กๆทุกคนจะก้าวขึ้นมาเป็นแข้งที่ยอดเยี่ยม ย้อนรอยตำนานห้ากองหลัง จอมยิงประตูมากที่สุดตลอดกาล อันดับ ห้า เกรแฮม อเล็กซานเดอร์ หนึ่งร้อยสามสิบ ประตู อดีตแบ็คขวาทีมชาติสกอตแลนด์ เคยปักหลักค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถึง สองพันสิบสอง รับบทบาทเป็นเจ้าพ่อลูกนิ่ง จากการรับเหมายิงลูกฟรีคิก รวมถึงซัดจุดโทษได้แบบเป็นกอบเป็นกำ มีสถิติสอยตะข่ายได้มากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ลูก ปัจจุบันเป็นกุนซือของมาเทเวลในลีกบ้านเกิด อันดับ สี่ โลลองบลอง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ประตู ในสมัยที่ยังค้าแข้งระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ถึง สองพันสาม เคยพเนจรไปโชว์ฝีเท้ากับบรรดาทีมลูกหนังระดับชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็นนาโปลี บาร์เซโลนา โอลิมปิกมาเซย์ อินเตอร์มิลาน รวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยโลลองบลอง อดีตกองหลังชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สามารถเติมเกมบุกขึ้นไปพังประตูจากลูกเตะมุมได้เป็นประจำ และรับหน้าที่สังหารจุดโทษได้ด้วย จึงฝากผลงานเอาไว้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ลูก ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นกุนซือของอัลรยานในกาตาร์ สาม เฟอร์นันโด เอียโร หนึ่งร้อยหกสิบสาม ประตู ในสมัยที่ยังค้าแข้งมีสไตล์การเล่นแบบดุดัน จากกระทำหน้าที่เป็นนายใหญ่ในแนวรับนั่นเอง จึงสามารถเติมเกมขึ้นไปยิงประตูได้อยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะสมัยที่สร้างตำนานกับราชันชุดขาวระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง สองพันสาม รับหน้าที่เป็นมือสังหารจุดโทษด้วย ส่วนผลงานกับการสอยตะข่ายของอดีตกองหลังทีมชาติสเปนรายนี้ ฝากเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ประตู แต่ปัจจุบันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับวงการลูกหนังอีกเลย อันดับสอง ดานิเอล พาสตาเลล่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ประตู ตำนานกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินา ชุดแชมป์ฟุตบอลโลก สอง สมัย เคยทำหน้าที่เป็นนายใหญ่ในแนวรับ เมื่อสมัยตอนที่ค้าแข้งระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า โดยเฉพาะตอนที่สร้างชื่อกับริเวอร์เพลทในบ้านเกิด และฝากผลงานการยิงประตูเอาไว้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลูก แม้จะเคยสวมบทบาทเป็นกุนซือให้กับหลายทีม และไม่ว่าจะเป็นในระดับชาติหรือในระดับสโมสร แต่ปัจจุบันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวงการลูกหนังอีกเลย อันดับหนึ่ง โรนัลด์ คูมัน สองร้อยห้าสิบสาม ประตู กุนซือเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาคนปัจจุบัน เคยได้รับการยกย่องให้เป็นกองหลังระดับโลก เมื่อตอนค้าแข้งอยู่ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มีจุดเด่นอยู่ที่เรื่องของการหวดบอลด้วยเท้าซ้ายแบบหนักหน่วง จึงสามารถสอยตะข่ายจากการสวมบทบาทเป็นเจ้าพ่อลูกนิ่ง